สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลก็มีคลิปดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นการแก้ปัญหาแม่ที่มีน้ำนมไหลช้าหรือน้ำนมน้อยในหนึ่งเดือนแรกหลังคลอดนะคะ ยังไงก่อนชมอย่าลืมกดติดตามพี่กัลนมแม่ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ปัญหาน้ำนมไหลช้าหรือน้ำนมน้อยในระยะหนึ่งเดือนแรกหลังคลอด พี่กัลจะขอแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ เพื่อเป็นการง่ายในการให้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหา กลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นแม่ที่ลูกดูดเต้านมแม่ กลุ่มที่สองจะเป็นลูกไม่ดูดเต้านมแม่ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงกรณีที่น้ำนมไหลช้า น้ำนมน้อย ในมารดาเข้าเต้าในระยะหนึ่งเดือนแรกหลังคลอดนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมั่นใจว่าเรามีปัญหาน้ำนมไหลช้าหรือน้ำนมน้อยจริง เพราะว่าบางครั้งก็เจอว่ามารดาไม่ได้มีปัญหาเหล่านี้ แต่มีความกังวลใจหรือวิตกกังวลนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำนมพอหรือน้ำนมไม่พอ ให้ดูดังต่อไปนี้ค่ะ ดูที่ฉี่อึของทารกนะคะ คือฉี่หกครั้ง อึสามครั้ง น้ำหนักลูกขึ้นอย่างน้อย ยี่สิบ กรัมต่อวัน หรือโดยรวม หกร้อย กรัมต่อเดือน ถือว่าลูกได้รับน้ำนมพอนะคะ แม่ก็น้ำนมพอค่ะ นี้ลูกขอดูดเต้าตลอดเวลาไม่ยอมพละจากอกแม่ ร้องงองแงเมื่อวางจากการอุ้ม ร้องงองแงเวลาเข้าเต้าหรือผลักเต้าแม่ ร้องงองแงตลอดเวลานะคะ ไม่ใช่น้ำนมพอไม่พอนะคะ อันนี้พี่กัลขอฝากไว้เลย กรณีที่ลูกงองแงงองแงเวลาเข้าเต้าผลักเต้าแม่นะคะ ให้เราไปดูคลิปทารกสับสนหัวนมได้เลยนะคะ และการที่ลูกดูดขอดูดเต้าตลอดเวลาไม่ยอมผละจากอกแม่นะคะ เกิดจากทารกนะคะ เขามีความอบอุ่นใจนะคะ เวลาที่อยู่กับเรานะคะ อย่าลืมนะคะว่าลูกอยู่กับเราในครรภ์มาต้อง เก้าถึงสิบ เดือนนะคะ เป็นอันรู้กันว่าลูกต้องติดกันอยู่กับแม่ได้ยินเสียงหัวใจของแม่แน่นอนค่ะ ไม่ใช่เกิดจากน้ำนมไม่พอนะคะ และการที่เด็กร้องไห้งองแงนะคะ ให้ดูจากสาเหตุอื่นด้วยนะคะ บางครั้งปวดฉี่ปวดอึ ลูกก็จะงองร้องงองแงได้ค่ะ เมื่อเรามั่นใจแล้วว่าเรามีปัญหาน้ำนมไหลช้าหรือน้ำนมน้อยจริงในระยะหนึ่งเดือนแรกหลังคลอดนะคะ เราก็มาหาสาเหตุการที่น้ำนมน้อยกัน เพื่อแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะคะ ปัญหาแรกที่เราจะต้องประเมินคือทารกมีพังผืดใต้ลิ้นหรือเปล่านะคะ พังผืดเป็นยังไงคะ อ่า ตามรูปนี้เลยค่ะ การมีเนื้อเยื่อบางๆนะคะ ยื่น หลังนะคะ ติดหลังนะคะ ตรงขอบปลายลิ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า ถ้ามีทำยังไง ปรึกษาคลินิกนมแม่หรือพบกุมารแพทย์นะคะ เพื่อพิจารณาตัดพังผืดค่ะ สาเหตุต่อไปนะคะ คือเราต้องประเมินว่าเราเข้าเต้าถูกวิธีหรือเปล่า การเข้าเต้าถูกวิธีนะคะ ตามรูปเลยค่ะ มีหลักการสี่ข้อนะคะ ทารกต้องอ้าปากกว้างนะคะ คางชิดเต้านะคะ ริมฝีปากล่างบานออก เห็นลานนมบนมากกว่าลานนมล่างนะคะ คุณแม่สามารถย้อนกลับไปดูวิธีการเข้าเต้าที่ถูกวิธีได้นะคะ คลิปของพี่กัลนมแม่นะคะ อ่า เราจะเวลาเข้าเต้าถูกวิธีนะคะ จะรู้สึกหรือว่ามีอาการยังไงบ้างนะคะ ขณะดูดเต้ามารดาไม่เจ็บหัวนม ขณะดูดเต้าได้ยินเสียงกลืนน้ำนมเป็นระยะ หลังลูกดูดเต้านมเต้าเต้านมนิ่มลง แม่รู้สึกโล่ง เบาลง ทารกแสดงความพึงพอใจผ่อนคลายง่วงนอนหลังดูดเต้า แต่บางครั้งเด็กก็ยังอยากดูดเต้าต่อนะคะ เพราะติดดูดนะคะ ถ้าเข้าเต้าไม่ถูก ไม่แน่ใจ ฝึกเองแล้วยังทำไม่ได้นะคะ ให้มาพบที่คลินิกนมแม่ได้เลยค่ะ สาเหตุต่อไปนะคะ เราต้องดูจำนวนครั้งของการเข้าเต้าว่าเข้าถึง แปด ครั้งต่อวันหรือเปล่า แปด ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากฮอร์โมนการสร้างน้ำนมออกตอนที่ลูกดูด เมื่อดูดแล้วฮอร์โมนการสร้างน้ำนมจะอยู่ได้ สาม ชั่วโมง แล้วก็จะตัดก็คือจะหมดไป ถ้าไม่มีการดูดต่อเนื่องทุก สาม ชั่วโมง น้ำนมจะมีไม่มีการสร้างต่อเนื่อง ส่งผลให้แม่มีปัญหาน้ำนมน้อยนะคะ ต้องเข้าให้ได้ แปด ครั้งต่อวัน ถ้าเกินกว่านั้นยิ่งดีเลยค่ะ สาเหตุที่สี่ของการมีน้ำนมน้อย คุณแม่ต้องประเมินว่ามีปัญหาก้อนในเต้าหรือท่อน้ำนมอุดตันหรือเปล่า ถ้ามีให้ปรึกษาคลินิกนมแม่ โดยอาการบ่งบอกท่อน้ำนมอุดตันสามารถติดตามได้ที่คลิปของพี่กันนะคะ เดี๋ยวพี่กันจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมเพื่อให้เรามีน้ำนมเยอะๆและน้ำนมไหลเร็วนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง เราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละหกชั่วโมง ถ้ากลางคืนนอนไม่ถึงให้คุณแม่หาเวลางีบตอนกลางวันนะคะ อย่าลืมปล่อยวางหรือวางใจให้ผู้อื่นทำช่วยทำงานบ้านหรือภารกิจบางอย่างที่ไม่สำคัญไปก่อนนะคะ ข้อที่สอง เรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่นะคะ โดยเฉพาะโปรตีนให้เราเพิ่มโปรตีนนะคะ อย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์ ไข่ เนื้อหมู เนื้อปลานะคะ ให้เพิ่มเป็น สอง เท่านะคะ จากก่อนตั้งครรภ์นะคะ ถ้าไม่รู้ว่า สอง เท่าขนาดไหน คุณแม่ก็เน้นโปรตีนเยอะๆได้เลยค่ะ พี่กัลเจอคนไข้ที่มีกินโปรตีนเยอะๆเนี่ย ปรากฏว่าน้ำนมเยอะทุกคนนะคะ ข้อที่สาม คือดื่มน้ำเยอะๆ เยอะแค่ไหนคืออย่างน้อย สาม ลิตรต่อวันค่ะ น้ำเปล่านะคะ ข้อที่สี่ กินอาหารบำรุงน้ำนม หรือสมุนไพรบำรุงน้ำนมนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ พี่กัลขอยกตัวอย่างนะคะ อันแรกคือฟักทอง อันที่สอง เม็ดขนุน อันที่สาม อินทผลัม อันที่สี่ หัวปี อันที่ห้า ขิง อันที่หก ใบกะเพรา อันที่เจ็ด พริกไทยค่ะ และข้อสุดท้ายสำหรับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาน้ำนมน้อยนะคะ ถ้าคุณแม่ไม่มั่นใจที่จะจะแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง หรือทำแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ พี่กัลแนะนำให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านนมแม่นะคะ หรือคลินิกนมแม่นะคะ คลินิกนมแม่มีอยู่ทั่วประเทศนะคะ ยังไงหาเบอร์ติดต่อกันได้เลยทาง Google นะคะ สำหรับวันนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ ส่วนคุณแม่ที่ไม่ได้ให้ลูกเข้าเต้านะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปได้เลยค่ะ